ทะเลาะกับแฟนเรื่องเล็กแต่บอกเลิก ลูกน้องทำงานพลาดนิดเดียวแต่ก็ไล่ออก การพยายามแก้ปัญหาเล็กๆด้วยวิธีรุนแรงเกินเหตุเนี่ยนะ คือการสร้างปัญหาและความเสียหายมากกว่าตัวปัญหาเดิมซะอีก นี่คือบทเรียนคลาสสิกจากมักกะสชาดกค่ะ มีลูกชายคนหนึ่งเห็นยุงตัวเดียวมาเกาะบนหัวล้านของพ่อนะคะ เขาโกรธยุงมากแล้วก็อยากแก้ปัญหานี้ให้พ่อ แต่เรื่องนี้โหดและเศร้านะ ด้วยความโง่ของลูกชายอะค่ะ เขาไปเอาขวานแล้วก็ฟาดลงไปที่ยุงบนหัวพ่อ ผลคืออะไร ยุงบินหนี แต่หัวพ่อแตกและเป็นขวานนะคะ ฟันลงไปพ่อก็เลยตาย นี่คือการแก้ปัญหาที่พังพินาศที่สุด ก่อนจะใช้ขวาน ลองดูให้ดีก่อนว่าปัญหาตรงหน้ามันแค่ยุงหรือเปล่า พระพุทธเจ้าสอนว่าศัตรูที่ฉลาดยังดีกว่ามิตรที่โง่เขลาที่พยายามจะช่วย แต่กลับทำลายในทุกสิ่งค่ะ